เสียงเสียงวันนี้เป็นวันดีวันเศรษฐีอมุตตโศกวันที่คนในโลกสื่นสมวันที่พำบอนล้มกูกวนสันท้อลงมาเกิดเพิ่นได้ถือนอกำเนิดลงมาเปิดนอกโลกการพระสัทธาผู้ก่อตั้งแต่นออรหัน มารวมกันอยู่ในโลกจึงเป็นโชคของชาวปัตตภีท่านเศรษฐีผู้เขาเอาใส่เราในจาง ยังมีนางนอนาถผู้ฉลาดเมืองคนเสือว่าสาวนามนคิวกองเคียงกะของนาง แม่น เป็นลูกแทนลงปอนมาอยู่บอนเมืองพาราณสี นะเป็นนาลีนอพุทธผาดเจ้าได้อยู่ปราสาทจามหลังไผได้ฟังกะยันยินดีสมเสื่น ดีเลื่อนล้นกว่าคนทางหลายป่านเดือนไงผิวพองกิ้งกะพองงามงอน ตาอ่อนซ้อนนุ่ยนาดผิวพันขาดแกงไพทูลคนมีบุญลงมาสู่มีน้ำอยู่ว่าแม่พ่อสม นะ ข้อกางจบคิวกองแขนขาดของปานมาสี ปานมาสี นะ ลูกเศรษฐี ยอดญาติย่อยลูกเศรษฐี ญาติย่อยคิดคอยคอยอยู่ในใจไผสิได้ไปนำเอาเขา พระพ่อเจ้ามีความโกธาตามไปหาบ่พอหอ มาจึงได้ให้น้อยนอนาลี ไปขอพรจากพระฤาษีอยู่ในธรรม จึงลุกรรมในผู้ผาจึงได้มาจึงได้เว้าขันต่อกันมามีพยาปัญญาลำเลิศคนจึงเกิดมาลาย คนบ่ตายก็เพราะว่ามีเขาจึงได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้ากุกุสันโธ พอสายอยู่ถวายบาทจึงฉลาดคนเฮา ว่า มา เยอะ ขวัญเอ่ย ให้เจ้ามาทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวเจ้าอย่าเลี้ยวไปทางอื่นเจ้าอย่าตื่นไปใส่อย่าไปไกลจากกะตาเจ้าอย่าว่าคนมานี่ เจ้าอย่าว่าคนสีคนต่ำและคนเยี่ยม เจ้าอย่าเปรียบเป็นดินเป็นดอนคนอ่อนซ้อนบ่อึดอยาก คนไหลหลากในโลกโลกาเชิญเจ้ามาอยู่ในเรา คนจังกินข้าวเจ้าแม่โภชนา มีผลากะบอนแล้วแม่นมี แก้วกะบ่เอาคนมาเศร้าซองซออ่อนซ้อนนอแม่เจ้าโภชนัง กินอีหยังบ่ทอเจ้าบ่ทอเขาขาวขาวใหญ่เป็นสาวและเป็นเบ้าเขาบอกเก่ากันมา เขาอยู่นา เอาใส่เราเอาเขาเอาเจ้ามานอนเฮือนเป็นปีเดือนได้เลี้ยงลูกจังได้เอาเขาปลูกหอดเขาปัดลาน เป็นเขาสารอยู่ในตาตากเอาเจ้ามาหนึ่งหวดไล่สอง นะหอมหอง หองนอเงินเอา จึงเอาเจ้าเลี้ยงพระเทลาเลี้ยงทั้งอาทั้งญาทั้งปูเลี้ยงหมดหมู่อยู่ดีมีแห้ง ยานอนยามแรงลงตักเจ้าไปมาตื่นเศร้าว่าพากันตักบาน บ่ได้ขาดพระตถาคตามฝูงหมู่คนจึงได้มีปัญญาเพราะว่าได้กินข้าว คุณของเจ้าเหลือแผ่นปาสุทาน เหมือนตาลาสมุทรแม่น้ำนะ คุณทุกกรรมจึงได้อยู่แข็งแห้งคนมีแรงกินข้าวท่านบอกของอยู่นอกบ่แม่นคนเฮา เขาก็เอาหมูมาเปียดไก่เอาเขาเอาใส่ห้ำเจ็บห้อยดิน สาดเจ็บเย็นตามมีตามเกิดแสนประเสริฐกว่าสิ่งทั้งปวงยามเป็นห่วงเขาเจียวเขาเจ็บเขาเจียว ยามเจ้าเหี่ยวเป็นเฟื่องใบเหลืองเอามาเลี้ยงมัดบ่ให้แตง บ่ได้แจกไปสายมาใส่ คือดังใจมุ่งเฮือนนอกะได้ นะ มุ่งแล้วใหญ่มุ่งเฮือนเกินนาอยู่เทียงนาอาศัยบ่คาน บ่ประมาทคุณแม่โภชนังเอามาวางใส่เราเต็มอัง จึงได้นั่งว่าอุอะมุมะมูลมาว่ามาอยู่ ขวัญเออ โอ้ วันเจ้านอนอยู่ทงน้ำเจียดจานาขวัญบ่มาไปน้ำเจียดมัว ยาเอาน้ำหมูปูทำว่า มา เยอะ ขวัญเดิม นางเขาเจ้าทั้งนางเขาเหนียวก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ต้นเขียวเขียวนั่นแม่นงานเขากำต้นบ่อตำนั่นแม่นเขาดองามเกินนอนั่นแม่นเขาง่วงสาง นะ ดำสะบางนั่นแม่นเขามันปูงามปูลู ปูลูปูลูนั่นแม่นเขาขาวใหญ่ เขาดำใสดำไว้หน้าทามเกิดมาเพิ่นงามดำไว้ล้อห้องนะ หวงเพิ่นกองละเป็นพัวเป็นพวงให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ่ย ขวัญเจ้านอนอยู่น้ำทงน้ำหูขวัญเจ้านอนน้ำปูทั้งกินลอง เชิญน้อยน้อยเจ้ามาอยู่ในจางเชิญคำนางมาอยู่เล่าเจ้าอย่าได้โศกเศร้าเสียเสีย ว่ามาเด้อขวัญเด้อ นะ วันเจ้าตกอยู่ในน้ำในตุ่มขวัญเจ้าสมอยู่ให้ขวัญเข้าใหญ่เข้าป่ามาขวัญเข้าป่าเชงเจ้าอย่าได้ไปเสียงอยู่น้ำมัว อย่าไปอยู่น้ำป่าอยู่น้ำนาแดดมันฮ้อนให้เจ้าย้อนโง่มา ให้เจ้าวีดปากไปเจ้ามาไว้ว่องอย่าอยู่ห้องน้ำหน้าถ้ำให้เจ้างามน้ำหมูมาอยู่ร่วมกัน มาอยู่ร่วมอย่าน้ำหมูน้ำกันนา ว่า มาเยอะ ขวัญเดิน นะ ขวัญเจ้าไปทางกำกันดินดำน้ำเก่าขวัญเจ้าน้ำหมูมากุลาบุญในเตามา วันนกนกกระจีบเขาสิตอดพวกนกขอดเขาสิคาบเจ้านี้ถึงเดือนปีจึงออกจากเราเขาสิเอาเจ้าไปวานในหน้าถ้ำเจ้าสิงามมากว่าเก่าเอาไปไว้ในเราดงดอนคนนอนซ้อน อ่อนซ้อ นยามเห็นต้นเจ้ากอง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  เอาไปไว้ใส่หน้าห้องปลายทางเอาเจ้าไปมาเป็นข้าวเปลือกให้เจ้าได้เลี้ยงลูกและเลี้ยงหลาน ให้ได้กินได้ทานนอสืบต่อเป็นนอน้อยพระศาสนาเป็นน้อยนอพระศาสนาให้เจ้ามาสาเมื่อนี้วันนี้ นะ ว่ามาเยอะขวัญเอ่ย มาอยู่อังในเรามาอยู่เต้าดอกในช้าง มาอยู่ทางเราใหญ่เปิดข้างไกลสูดแล้วงามหลายข้างไกลมาไหวตัวไล่โค้งนองหันข้างมันกงคือเกี่ยวเหล็กแหลมตาเฮาแนมว่าฝนดีปีนาม นะพระอาจารย์เสรี ว่าให้คนเอิน ว่ามา เยอะ ขวัญเอ่ย นะ โอ้ยขวัญเจ้ามานอดแล้ว ขวัญเจ้ามานอหอดแล้วขอให้เป็นราคาทั้งข้าวเหนียวและข้าวเจ้า จังได้บอกกล่าวว่าอุอะมุมะมูลมามหาโภชนาพิชาขมัง นิธิตังประสิทธิเมอมธัญญาอาคัจจตุ ติ สาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต